อ่ะวันนี้มิมมีแขกรับเชิญนะคะ เป็นน้องของมิมเอง เป็นน้องสาวแท้ๆเลยนะ อันนี้คือมาเรียนสักกับมิมนะคะ เรียนสักได้ประมาณไม่กี่ครั้งหรอก แต่ว่าคือชีวิตเขาอะน่าสนใจ แล้วก็ความรู้สึกอารมณ์ก่อนสักหลังสักอะไรเงี้ยเขาน่าสนใจ แล้วก็มิมรู้สึกว่าตัวเขาเองอะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังฝึกสักใหม่ๆ หลายคนได้ เพราะว่าคนที่ฝึกสักใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีอารมณ์เหมือนเขาอะอารมณ์ที่แบบว่าเออกูจะทำได้ไหมมันยากเกินไปหรือเปล่า มันสามารถประสบความสำเร็จได้จริงไหมถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยเราจะทำได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งที่มิมมาพูดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออเราจะต้องมาเรียนเท่านั้น หรือว่าเราจะต้องหาครูเรียนเท่านั้น เราอาจจะฝึกสักเองก็ได้ แต่ว่าให้เอาเรื่องของเขาไปเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลย คือแบบศูนย์ศูนย์จริง ๆ แล้วก็เป็นคนที่ขี้โมโหขี้หงุดหงิดด้วยนะเออจะทำอะไรแต่ละทีเนี่ยคือแบบถ้ามานั่งทำนานๆอะไรเงี้ยคือทำไม่ได้หรอกเพราะว่านางเป็นคนขี้หงุดหงิดนะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมิมจะให้เขาแนะนำตัวก่อนว่าเขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ทำงานอะไรอยู่นะคะ
อ่าชื่อไมค์นะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้เป็นพนักงานประจำค่ะ
อ่าโอเค ตอนนี้น้องอ่ะทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือเขาอ่ะมีมีความคิดอยู่ว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีงานประจำเนี่ยคือเขาจะไปต่อยังไงดีอะไรประมาณนี้เผื่อว่าถ้าเอ่องานประจำมันไม่มันไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้ข้อที่สองที่มิมจะถามก็คือว่าทำไมถึงอยากเป็นช่างสักคะ
ก็เป็นพนักงานประจำก็อย่างว่าเงินเดือนตายตัวเราก็อยากมีรายได้เสริมค่ะ
อืมจุดเริ่มต้นเลยก็คือว่าเขาเป็นพนักงานประจำและทีเนี้ยเงินเดือนมันไม่พอพูดง่ายๆเลยก็คือว่าเงินเดือนมันไม่พอนั่นแหละแล้วเขาอะอยากมีรายได้เสริม ซึ่งตอนแรกก่อนหน้านี้ก็คือเราก็คุยกันนะเนาะเราเป็นพี่น้องกันเราก็คุยกันว่าเออเงินเดือนไม่พอเนี่ยจะทำยังไงดีจะไปทำอะไรดีแล้วมิมอะก็จะชอบกดดันน้องเว้ยว่ามึงไปหางานเสริมทำสิ <laughs> ทำไมมึงไม่ไปหางานเสริมทำมึงทำงานออนไลน์ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กดดันให้น้องอะไปทำงานใช่ไหมหางานเสริมเพราะว่าเราอะรู้ว่าน้องอะแม่งเก่งนะเว้ยน้องแม่งเป็นคนมีความสามารถแต่น้องอ่ะมันเป็นคนขี้อายแล้วมันก็คล้ายๆกับว่าไม่เป็นไม่เอ่อไม่มั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะและทีนี้นางก็เลยเริ่มคิดว่าเออกูก็มีพี่เป็นช่างสักแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะเออนางก็ถ้าได้เป็นช่างสักก็โอเคนะแล้วก็เอ่อถ้าได้เอามาเป็นอาชีพเสริมก็โอเคนะอะไรประมาณนี้คือมิมอธิบายเออขยายความที่น้องพูดให้ฟังนะเพราะว่าน้องก็ไม่เคยออกกล้องนะคะและทีเนี้ยน้องมาพูดครั้งแรกตอนแรกเราพูดกันไปแล้วเทคนึงแล้วเราก็พูดแบบว่า
อืม
<laughs> ติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยน้องก็พูดแบบติดติดขัดขัดนิดนึงมิมก็ขยายความให้ฟังนะคะอ่ะทีนี้ข้อที่สามก็คือว่าก่อนหน้าที่จะเริ่มฝึกเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ยเรามายมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยว่าอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อืมถ้าก่อนก่อนเริ่มนะคะก็คือรู้สึกแบบไม่กล้ากลัวไม่อยากทำกังวลมีหลายอย่างเพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานด้านเกี่ยวกับศิลปะเลยเดินเส้นลำพังเขียนตัวหนังสือก็ยังไม่ค่อยสวยเดินเส้นตรงก็ไม่ได้วาดรูปก็ไม่เป็นประมาณนี้เลยค่ะ
อืมเดี๋ยวมิมจะขยายความให้ฟัง คือน้องอ่ะไม่ได้มีหัวศิลป์เลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีความใจเย็นด้วย ไม่ได้มีความใจเย็น
อืม
ไม่ได้มีความ ตั้งใจกับอะไรมากๆเพราะว่าน้องอ่ะจะคล้ายๆกับคนที่ขี้หงุดหงิดอ่ะเอาง่ายๆคือนางอาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิดที่แบบว่าให้กูมานั่งทำอะไรแบบเออนั่งทำอะไรที่ต้องตั้งใจนานๆอย่างเงี้ยนางนางหงุดหงิดแล้วก็แบบไปหาข้าวกินดีกว่าอะไรเงี้ยเออคือนางจะเป็นประมาณนี้คือแบบว่าให้กูมานั่งทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันมันกดดันอ่ะแล้วนางก็ไม่ชอบความกดดันอะไรประมาณเนี้ยเออนางก็กังวลว่ากูจะทำได้ไหมเพราะว่างานสักอ่ะแม่งโคตรกดดันนะเว้ยแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วบวกกับนางไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยแล้วก็เราออกจากโรงเรียนกันตั้งแต่อายุสิบห้าอย่างเงี้ยก็คือจบมสามพอออกมาปุ๊บหลังจากนั้นกูก็ไม่เคยจับดินสอปากกาอีกเลยก็คือไม่ได้เขียนอะไรมาอีกเลยแล้วมันก็จะฝืดๆมือหน่อยถ้าจะมานั่งสักอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือมิมขยายความไม่ฟังทีนี้ข้อที่สี่ที่มิมจะถามก็คือว่าหลังจากที่ฝึกครั้งแรกไปแล้วมายรู้สึกยังไงบ้าง
หลังจากที่ได้ฝึกครั้งแรกนะคะ ก็ ก็รู้สึกกังวลหลายอย่าง เพราะว่าฝึกครั้งแรกโค้ชประกบตลอด ยืนประกบตลอด เดินเส้นก็ไม่ตรง น้ำหนักมือก็ไม่ได้ เรา เรากังวลเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วยิ่งโค้ชยืนประกบตลอดก็คือกดดันมาก กดดันสุดๆค่ะ
อ่ามิมจะขยายความให้ฟังปกติแล้วที่นักเรียนคนอื่นๆที่เขามาเรียนกับมิมเนี่ยมิมจะไม่ยืนกดดันขนาดนี้คือมิมก็จะแบบว่าปล่อยให้นักเรียนทำบ้างอ่ะมิมไปยืนทำบ้างอ่ะเดี๋ยวเราทำคู่กันบ้างหรือว่าเราทำโต๊ะเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะมิมก็จะไม่ยืนประกบขนาดนี้แต่ว่านางเป็นคนแรกที่มิมจะต้องยืนประกบขนาดนี้เพราะว่ามิมรู้ไงว่านางเป็นคนยังไงนางจะเป็นคนแบบว่าทำอะไรแล้วไม่ค่อยตั้งใจอ่ะคือทำปุ๊บเดี๋ยวสักพักนึงกูหิวข้าวเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกูกินน้ำเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือนางจะไม่ค่อยตั้งใจเว้ยและเราด้วยความที่เราอ่ะอยากจะให้ทำให้ได้อ่ะคือแบบว่าบอกกับน้องเลยว่าวันนี้มึงต้องทำให้ได้แล้วมึงต้องเปลี่ยนชีวิตวันนี้มึงจะไม่เอาแล้วไมค์คนเดิมมึงจะต้องเปลี่ยนชีวิตถ้าวันนี้มึงยังไม่เปลี่ยนชีวิตมึงจะเป็นแบบนี้ทั้งชีวิตก็คือเราบอกน้องแบบนี้เลยน้องก็เลยแบบว่าดูตั้งใจขึ้นอ่ะแล้วบวกกับด้วยความที่เราก็แม่งพูดจริงจังอ่ะเออ
อืม
<laughs> เราก็เป็นคนแบบพูดจริงจังอ่ะถ้าถ้ามึงเล่นๆอย่างเงี้ยกูก็จะไม่สอนมึงอีกต่อไปแล้วนะต่อให้มึงจ่ายตังกูหรืออะไรก็แล้วแต่กูจะไม่สอนมึงอีกแล้วนะเราก็เลยเลยจะต้องไปยืนกดดันแบบนั้นนะคะมันก็เลยทำให้น้องอ่ะมีความตื่นเต้นแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตื่นเต้นอ่ะมันถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมีข้อเสียไหมมันก็มีข้อดีข้อดีก็คือว่าทำให้นางตั้งใจมากขึ้นแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าทำให้นางกดดันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือครั้งแรกนะอ่ะและทีนี้เราก็ฝึกกันมาแบบนี้ประมาณสามครั้งแล้วนะคะครั้งแรกก็คือเราฝึกกันได้แค่ไม่นานเพราะว่าน้องก็คือเอ่อมีเวลาฝึกไม่นานนางจะต้องกลับไปทำงานแล้วก็ครั้งที่สองนางก็มาฝึกโดยการที่นางเลิกงานประมาณหกโมงเย็นแล้วก็ขับรถมาหามิ้มเราก็อยู่ไกลกันเหมือนกันนะนางก็ขับรถมาประมาณใช้ระยะเวลาขับรถประมาณสี่สิบห้านาทีถึงห้าสิบนาทีนะคะพอมาถึงปุ๊บเอ่อเลิกงานหกโมงใช่ไหมขับรถก็หนึ่งชั่วโมงอ่ะตีไปสักทุ่มนึงเสร็จแล้วพอมาถึงปุ๊บเราก็จะต้องมากินคงกินข้าวพูดนู่นนี่นั่นกว่าที่เราจะได้เริ่มฝึกก็ประมาณแบบสี่ทุ่มแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอฝึกปุ๊บฝึกได้ประมาณสองชั่วโมงก็เที่ยงคืนแล้วนางก็จะต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าวันต่อไปนางจะต้องไปทำงานนะคะมีงานเช้าก็คือมีงานประจำงานตอนเช้าเลยและทีนี้เราก็ฝึกกันได้ประมาณสองครั้งแล้วครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สามเนี่ยครั้งเนี้ยที่เรานั่งพูดกันเนี่ยเป็นครั้งที่สามคือก่อนหน้านี้เราก็ได้ฝึกกันมาแล้วเนี่ยเริ่มจะมาฝึกจริงจังเนี่ยครั้งที่สามแล้วทีนี้คำถามก็คือว่าฝึกกันมาแล้วสามครั้งมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อืม ก็ สำหรับครั้งแรกกับครั้งที่สามก็ต่างกันมาก ต่างมากจริงๆ รู้สึกว่าโอเคขึ้น เรารู้สึกมั่นใจขึ้น เรารู้สึกว่าโอเค เราทำได้ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด บางภาพมันอาจจะมีบ้าง ความรู้สึกแบบแม่งยากว่ะ แม่งไม่ได้แน่เลย กดดันนู่นนี่นั่น ทำไมตรงนี้มันถึงไม่ได้สักที แต่ว่าก็รู้สึกว่าโอเคขึ้น อันนี้มันเพิ่งจะครั้งที่สามเองนะ ใจเย็นๆ มันยังมีอีกตั้งหลายครั้งที่ต้องให้ลอง
ใช่ อันเนี้ยคือเป็น mindset ถูกทางนะ เพราะว่ามือใหม่หลายๆคนนะ จะชอบเป็น แล้วก็รวมถึงตัวมิมเองนะ จะชอบเป็นพอเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ย แล้วแม่งทำไม่ได้เว้ย แม่งท้อตั้งแต่แรกเลย ตัวมิมเองมิมก็เป็นพอเข้ามาเริ่มสักเนี่ย สักประมาณภาพแรก ภาพที่สอง แล้วแม่งทำไม่ได้เว้ย แล้วแม่งก็ไม่มีคนมา มาโค้ชเราบอกกับเราว่า เฮ้ย มึงทำได้นะเว้ย มึงต้องทำต่อ มึงต้องทำอีก มันไม่มีคนมาฝังหัวเราว่าเราทำได้อะ มันกลายเป็นว่าเราท้อตั้งแต่ภาพแรกเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือช่างสักมือใหม่หลายๆคนที่ใครกำลังเริ่มนะ ก็ฟังเอาไว้นะคะ น้องมิ้มเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีได้เลยนะคะอ่ะทีนี้ข้อที่หกนะคะ ที่มิ้มจะถามก็คือว่าแล้วคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม
ก็ตั้งแต่ฝึกมาเรารู้สึกว่าโอเคเราทำได้ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเหมือนก่อนที่เราจะเข้ามาตอนแรก โอเคเราคิดว่าเราทำไม่ได้นู่นนี่นั่น เพราะว่าเรายังไม่เคยลงมือทำ เรายังไม่เคยลอง พอเราได้ลองแล้ว โอเค ครั้งแรก ครั้งสอง ครั้งสาม โอเค เราทำได้ ต่อไปมันจะต้องดีกว่านี้ เราจะต้องมีการพัฒนาที่ดีกว่านี้แน่นอน ถ้าเราคิดว่าเราทำได้
อันเนี้ยเป็น mindset ที่เลิศมากนะ เพราะว่าจริงๆมิมเชื่อเลยนะว่าอีกอย่างหนึ่งอะที่น้องมี mindset แบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่าน้องอะเปลี่ยนสังคมการอยู่ เปลี่ยนสังคมความคิดนะคะ เพราะว่าพอตอนที่น้องมาเจอกับมิมเนี่ย มิมก็จะชอบพูดแบบเนี้ยแหละว่ามึงทำได้ มึงทำได้ มึงทำไปเลยต่อให้แม่งจะยาก แม่งจะยังไงนะเว้ย ทำมั่วๆ ทำผิดๆ ทำไม่สวย ก็ทำไป ทำไป ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะทำไม่ได้ มันทำได้อยู่แล้ว ถ้ามึงฝึกยังไงมึงก็จะต้องทำได้ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนสังคมไปอยู่สังคมคนที่พูดประมาณว่ามึงทำไปทำไมอะ เสียเวลา ทำไมไม่เอาเวลาไปทำงาน มึงหยุดงาน เอาเวลามาฝึกอะไรไร้สาระพวกเนี้ย มันเสียเวลาเปล่าๆ มันไม่มีทางทำได้หรอกอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราไปเจอสังคมแบบนี้ที่พูดประมาณแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ตัวเราเองอะรู้สึกว่าเราทำแล้วเราเสียเวลา คือเราจะไปอินกับคำพูดเขาอะว่ากูทำไปทำไมวะ มันเสียเวลา กูทำไม่ได้แน่เลย กูไม่มีทางทำได้หรอกอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยมันคือสังคมนะ มันเกี่ยวกับเรื่องสังคมนะคะ ว่าเราอยู่กับสังคมกลุ่มคนแบบไหนอะ สมองเราอะ mindset เราความคิดเราอะมันจะไปกับสังคมแบบนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องมิมอะคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด มิมก็จะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดตัวมิมเองมิมหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วมิมก็มาอยู่คนเดียว
อืม
อยู่แบบอยู่ก็คือต่างคนต่างอยู่อะน้องมิมก็อยู่กับครอบครัว แล้วน้องมิมก็มีแฟน แล้วเขาก็ไปอยู่กับแฟนเขาอะไรเงี้ย คือเราก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วน้องก็มีสังคมของน้อง มิมก็มีสังคมของมิม แล้วพอทางที่มันแยกกันไปเรื่อยๆอะความคิดมันก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเราก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาคุยกัน คือเราอะก็คุยกันบ้างแหละในแชท แต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยกันตลอดนะคะ เราตอนเนี้ยเรามีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาคุยกัน ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดกัน คือมิมก็เชื่อว่าก่อนหน้านี้น้องไม่ได้มีความคิดแบบนี้หรอก เพราะว่าน้องไม่เคยอยู่ในสังคมที่คนมี mindset บวกอะแต่ละคนก็คือจะมีการพูดดาวกันอะพูดดาวกันว่ามึงจะทำได้หรอมึงไม่มีประสบการณ์แบบเขามึงไม่มีพื้นฐานแบบเขามึงจะทำได้หรอมันเสียเวลาเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่มากอันนี้คือถูกเลยเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะมาเราก็มีความคิดเอ่อพูดกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราอยากสักนะเราอยากทำแบบนี้แบบนี้นะแต่คำพูดบางครั้งที่ได้กลับมาก็คือมึงไม่มีพื้นฐานเลยนะมึงทำได้เหรอลำพังขีดเส้นตรงมึงยังไม่ตรงเลยมึงจะทำได้ไหมมึงอย่าไปเสียเวลาเลยอะไรเงี้ยเอาเวลาตรงเนี้ยมึงไปทำงานเก็บเงินดีกว่าไหมจะเจอคำพูดแบบเนี้ยบ่อยมาก
ใช่ อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะ จะบอกให้ว่าเราไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นการเตรียมคำถาม ไม่ใช่เตรียมคำตอบนะคะ อันนี้เป็นคือการเตรียมคำถามอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าเป็นการเตรียมคำถามจริงๆ อาจจะมองไม่เห็นหรอก มันเป็นการเตรียมคำถามว่าเออชื่ออะไรแนะนำตัวยังไงอะไรเงี้ย เออแล้วก็คำถามที่มิมเป็นคนถามเนี่ยก็คือมิมก็เตรียมมาก่อนว่าจะถามยังไง แต่ว่าคำตอบอ่ะให้เขาตอบจากความจริง ให้เขาตอบจากความรู้สึกจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ มิมจะบอกว่าเรื่องสังคมที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ สังคมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่สังคมความคิดแย่ๆ ความคิดดาวๆ มันจะพาให้เราอ่ะเขวเว้ย อย่างแรกอ่ะคือมันจะพาให้เราเขวเว้ย จากที่กูรู้สึกว่ากูอาจจะทำได้มั้งไม่ได้มั้งห้าสิบ ห้าสิบอะไรเงี้ย พอมาเจอคำพูดแบบเนี้ยกูจากห้าสิบ ห้าสิบกลายเป็นแบบว่าทำไม่ได้ประมาณการที่ทำไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้อย่างเงี้ยคือมันแบบเก้าสิบกับสิบแบบคือมันต่างกันมากอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนสังคมไปเจอคนที่สังคมบวกไปเจอคนที่เขามีทัศนคติดีๆอย่างเงี้ยความคิดเรามันจะกลายเป็นว่ากูทำได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กูทำไม่ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่เรายังไม่เริ่มลงมือเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยแต่ว่าความคิดเราอ่ะมันเป็นแรงผลักดันให้เราทำไม่ใช่แบบว่าไปเจอสังคมคนที่พูดลบดึงกันลบอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ากูก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆสักทีกูก็จะต้องมาเจอแต่สังคมเดิมๆวนลูปวนลูปวนลูปอยู่แบบเดิมนะคะอ่ะทีนี้แล้วก็มีการวางแผนในอนาคตต่อไหมว่าจะทำยังไงต่อจะเอายังไงต่อเกี่ยวกับเรื่องงานสักอะไรประมาณเนี้ย
ก็มีการวางแผนนะคะ จากตอนแรกที่เรามีงานประจำเราก็วางแผนว่าโอเคเรายังสามารถทำงานประจำได้แล้วก็สักเป็นอ่าอาชีพเสริมรับตอนที่เราเลิกงานหรือว่าวันหยุดอะไรเงี้ยเราก็ดูตลาดดูดูการเคลื่อนไหวของลูกค้าโอเคไหมถ้ามันไปได้ดีเราก็อยากจะเปิดร้านค่ะใช่
อันเนี้ยมิมรู้สึกว่าเอ่อช่างสักมือใหม่อ่ะน่าจะเป็นความฝันใหญ่ของช่างสักมือใหม่หลายๆคนก็คือว่าอยากจะเปิดร้านนะคะมิมจะบอกว่ามันเป็นได้จริงทุกคนนะคือตัวมิมเองนะมิมจะเป็นคนที่ positive มากมิมจะเป็นคนที่มองโลกบวกมองโลกในมุมดีๆอ่ะเออและมิมจะไม่มีการมาพูดลบอะไรเลยว่ามึงทำไม่ได้หรอกมึงจะคิดไปเปิดร้านมึงจะอะไรเงี้ยคือมิมจะไม่มีการพูดอย่างนี้ไม่ว่าจะพูดออกกล้องไม่ว่าจะเป็นความเป็นจริงหรือไม่ว่าจะพูดกับน้องพูดกับนักเรียนหรือพูดกับใครก็แล้วแต่พูดกับครอบครัวไม่มีนะคะมิมจะบอกกับทุกๆคนเลยรวมถึงน้องมิมแล้วก็ช่างสักมือใหม่ทุกคนว่าแค่คุณคิดว่าคุณจะทำได้อะคุณจะต้องทำได้แน่นอนแต่แค่ว่าคุณอ่ะจะตั้งมั่นจะเอามันจริงๆหรือเปล่าถ้าคุณตั้งมั่นจะเอามันจริงๆอ่ะเดี๋ยวทางแม่งจะมาเว้ย การเปิดร้านอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากนะเว้ยเอาจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องยากแค่มีเงินซื้อตู้ซื้อโต๊ะซื้อเตียงอ่ะทำการตลาดก็ทำในเพจเอาแล้วก็ฝึกอย่างเงี้ยเราก็ฝึกบนหนังเทียมแรกๆเราก็อาจจะบอกลูกค้าไปว่าเออเราก็ยังไม่เก่งนะตัวเขาเองอ่ะที่เขามาสักกับเราเขาก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งมากเราก็เป็นการฝึกเอ่อคิดถูกๆไปก็ได้แล้วก็ฝึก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 ไปเรื่อยๆแล้วก็การเปิดร้านก็ไม่ใช่เรื่องยากขอใบอนุญาตก็ไม่ยากนะคะแล้วก็เอ่อทุนต้นทุนก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดร้านเล็กๆก่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียเยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราก็จะต้องยอมรับนะว่าถ้าเราไปเปิดที่เออแหล่งดีๆอย่างเช่นแบบเออแหล่งท่องเที่ยวหรือแบบเออติดถนนใหญ่หรืออะไรเงี้ยมันก็จะต้องแพงตามราคาของมันแต่ว่าถ้าเราเริ่มทำจากเรื่องเล็กๆทำงานเล็กๆทำเป็นห้องเล็กๆทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียเงินเยอะนะพวกโต๊ะตู้เตียงอะไรเงี้ยหมื่นเดียวเองมั้งคือมิมมิมก็เคยเปิดร้านมาก่อนแต่ว่าตัวมิมเองคือเปิดเป็นแบบใหญ่ไงมันก็เลยเสียเยอะหน่อยมันก็เสียหลายแสนอะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มไม่อยากจะเออลงทุนเยอะอะไรพวกเนี้ยก็คือลงทุนนิดๆหน่อยๆไม่กี่หมื่นเนี่ยค่อยๆเก็บเงินทีละวิกละ สองพัน วิกละพันเราก็ทำได้แล้วนะคะอ่ะทีนี้คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญมากอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคนที่กำลังเริ่มฝึกสักบ้างไหม
ถ้าเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับกำลังจะเริ่มฝึกสักนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าอย่างแรกเลยคือต้องมีความอดทน มีความมั่นใจในตัวเอง ต้องคิดเอาไว้เสมอว่าเราก็ทำได้ เราอย่าไปท้อมันตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม มันยังไม่มีทางดีตั้งแต่เริ่ม มันต้อง สี่ ห้า หก ต่อไปมันจะเขาเรียกว่าอ่ามันจะเลื่อนระดับความคล่องมืออ่ะไปเรื่อยๆ ตอนแรกมันก็จะเดาๆนิดนึง เจอภาพที่ยากหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราฝึกมือทำไปเรื่อยๆ มันก็โอเค มันต้องได้ มันต้องได้เอาสักวันแบบว่าเราทำหนึ่งร้อยรูปไม่มีทางหรอกที่รูปหนึ่งกับรูปที่หนึ่งร้อยอ่ะมันจะเหมือนกัน
อันนี้คือเรื่องจริงเลยคือคำพูดของมิมเดือนเนี้ย
อืม <chuckles>
<laughs> อันเนี้ยคือมิมเป็นมิมแบบพูดกับน้องว่าทำไปเรื่อยๆเพราะว่าน้องก็มีนะแรกๆน้องก็เหมือนหวั่นๆนะว่ากูจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามิมดูสายตาดูวิธีการพูดอะมิมก็ดูรู้แล้วเพราะว่ามิมอะก็สอนนักเรียนมาเยอะเหมือนกันนะคือมันก็ไม่ได้เยอะระดับล้านคนหรอกเนาะแต่ว่ามันก็เยอะในระดับหนึ่งที่แบบว่าเออเราก็สามารถอ่านคนได้ว่าคนอะรู้สึกยังไงอะไรประมาณเนี้ยแรกๆน้องก็มีความที่แบบว่ากังวลมือสั่นหน้าสั่นแล้วก็แบบว่าบางทีเหมือนหน้าซีดอะ
อืม ใช่ <chuckles>
<laughs> แล้วมิมก็รู้สึกว่าน้องก็กังวลว่าจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมิมก็กดดันด้วยนะว่ามึงต้องทำให้ได้วันนี้มึงจะต้องเปลี่ยนชีวิตอะไรเงี้ยคือเราก็กดดันน้องเต็มที่อะเราก็จะต้องเข้าใจนะถ้าใครกำลังคิดอยู่ว่าทำไมมิมถึงกดดันน้องแบบนั้นนะมิมก็จะต้องพูดก่อนว่าน้องมิมอะจริงๆแล้วน้องมิมไม่ใช่คนที่เอ่อตั้งใจทำอะไรสักอย่างอะเออคือน้องก็เป็นคนแบบทำทำเลิกเลิกทำทำเลิกเลิกคือเรารู้จักน้องเราดีไงเราเลยจะต้องกดดันถ้าไม่งั้นถ้าเป็นนักเรียนคนอื่นธรรมดาอย่างเงี้ยมิมก็ไม่กดดันหรอกเพราะว่าเราไม่รู้จักเอ่อพื้นฐานเขามาตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นคนยังไงครอบครัวเขาเป็นคนยังไงนิสัยเขาเป็นคนยังไงเราจะกดดันเขาเพื่ออะไรอ่ะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเราเป็นคนกันเองมิมก็เลยกดดันเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วมิมก็รู้ว่าเขาก็เอ่อมีความกดดันพอสมควรแต่ว่าพอเราทำมาได้สักระยะหนึ่งความกดดันของเขามันเริ่มคลายลงเพราะว่าเขาเริ่มคล่องมือขึ้นเขาเริ่มเหมือนเขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นอ่ะเริ่มรู้สึกว่ามันทำได้ใช่ไหม
อืม อืม ใช่ อันนี้คือถูกเลย ถ้าจากตอนแรก อ่า ที่พูดไปว่า ครั้งแรกที่ทำก็คือกดดันมาก โค้ชยืนประกบตลอด คือไม่ได้เลย น้ำหนักมือเป็นสิบรอบ ฝึกอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงก็คือยังไม่ได้ แต่พอมาเทียบกับครั้งนี้ที่เพิ่งมาครั้งที่สามก็รู้สึกว่าโอเค คุณจะเดิน คุณจะอยู่ตรงไหนก็คือเชิญตามสบายเลย แบบว่าคุณอยู่ได้เราไม่ได้กังวลขนาดนั้นน่ะ ใช่ค่ะ
อืมอันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะมิมเตรียมคำถามมาเนี่ยประมาณนี้นะคะที่จะให้น้องมาเอ่อพูดในสิ่งที่เขารู้สึกนะอันนี้ก็คือไม่ได้มีการเตรียมคำตอบกันมาเลยนะก็คือตอบสดเลยนะคะอาจจะมีการเตรียมคำถามมามันก็แน่นอนอยู่แล้วเราจะต้องเตรียมคำถามอยู่แล้วจะมาถามสดๆมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเออเราก็คือเป็นการเตรียมคำถามแต่ไม่ได้เตรียมคำตอบเลยนะว่าเขาจะตอบยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วมิมก็จะให้กำลังใจนะคะสำหรับทุกคนที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเป็นช่างสักอยากจะเริ่มหัดสักจะทำได้ไหมจะลองดีไหมอะไรเงี้ยมิมจะแนะนำว่าลองไปเถอะลองไปเลยทำอะไรได้เริ่มทำไปก่อนเลยดีกว่ามานั่งคิดอยู่ในหัวบางคนแม่งคิดตั้งแต่แบบปีสองพันสิบเก้าอ่ะป่านนี้แม่งผ่านมา
อืม อืม อืม
สามสี่ ปีแล้วแม่งยังไม่เริ่มสักทีเลยอย่างเงี้ยมันถ้ามัวแต่คิดคิดคิดอ่ะมันจะไม่เริ่มลงมือทำนะคะอ่ะวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะอ่ะมายมีอะไรจะบอกคนดูไหมมีอะไรจะบอกคนใหม่ๆไหมว่าที่เขาอยากจะเริ่มอ่ะต้องเริ่มยังไงดี
เออ ก็ ก็ต้องเริ่มจากอย่างแรกคือเปลี่ยนความคิดก่อน เราอย่าไปดาวกับความคิดเรามาก หรือว่าไปดาวกับคำพูดคนรอบข้างมาก แค่เราคิดว่าโอเค กูไม่มีพื้นฐานก็จริง แต่ทุกอย่างมันสามารถฝึกได้ เราต้องคิดเอาไว้เสมอว่าโอเค กูทำได้ กูทำได้ กูจะไม่ยอมเสียเงินเสียเวลาทุกอย่าง แบบว่าพอมาแล้วไม่ได้ว่ะ กลับดีกว่าอะไรเงี้ย คือมันจะเสียทุกอย่างเลย อยากให้คิดว่าเราทำได้ เรายังไม่ลงมือทำเลย เราจะรู้ได้ไงว่าเราทำได้ไหม ลงมือทำวันสองวันไม่มีทางที่เราจะทำได้เลย เราต้องใช้ระยะเวลา เราต้องใช้ความอดทนด้วย กดดันหลายอย่าง แต่ถ้าเราผ่านจุดนี้ไม่ได้ คือจุดข้างหน้าคือจุดสว่างเลย ปลุกไฟในตัวเลย คือได้ปุ๊บแม่งแบบมาหมดเลย มาเหอะ ส่งรูปมา เราทำได้ แค่เรามองเราก็ทำได้แล้วค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็มิมจะบอกตรงนี้คือมิมไม่ได้บอกกับน้องก่อนหน้านี้นะมิมจะบอกตรงนี้เลยว่าในระยะเวลาที่น้องมาเรียนกับมิมเนี่ยคือตอนเนี้ยตอนแรกเราเรียนกันสองครั้งใช่ไหมแต่ว่าเราก็เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันบ้างเพราะว่าเราระยะเวลามันน้อยมากๆแต่วันเนี้ยเป็นวันที่เออเป็นวันที่สี่แล้วใช่ไหมวัน
อืม อืม ใช่ อืม วัน วันที่สี่ใช่
เมื่อวานมันเมื่อวานวันที่สามเออ
เมื่อวานวันที่สาม แต่ว่าได้เรียนจริงๆวันแค่ชั่วโมงเดียว
เออเพราะว่าเมื่อวานน่ะพอมาเสร็จแล้วเราก็กินคงกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มจะดึกแล้วอันนี้เป็นวันที่สี่จริงๆแล้วอันนี้เป็นวันที่สี่นะคะแต่ว่าวันที่สี่เนี่ยคือวันที่สามมาเรามาแล้วเราก็นอนด้วยกันแล้ววันที่สี่เนี่ยน้องตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็มิมตื่นประมาณเก้าโมงมิมตื่นมารอบแรกเจ็ดโมงเสร็จมิมก็มาเดินดูเห็นน้องแม่งตื่นแล้วสักพักหนึ่งพอมิมตื่นอีกรอบนึงมิมมาเห็นน้องแม่งนั่งสักตั้งแต่ที่กูยังไม่ตื่นนะ
ใช่ อืม
<laughs> คือน้องแม่งตั้งใจขนาดที่ว่าน้องแม่งตื่นมาแล้วก็มานั่งสักตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะมาเริ่มสักเองหัดเองก็คือกูกูไม่ต้องรอพี่ก็ได้อ่ะเออเดี๋ยวกูหัดลอกลายแปะลายแล้วก็ทำเลยอย่างเงี้ยมันเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าความตั้งใจคนเราอ่ะถ้าเราแม่งตั้งใจอ่ะเดี๋ยวแม่งจะทำได้เว้ยต่อให้เราจะรู้สึกว่าตอนนี้เรายังทำไม่ได้หรอกแต่ว่าความตั้งใจของเราอ่ะแม่งจะส่งผลให้เราเสมอเว้ยความตั้งใจของเรามันไม่ถ้ามันไม่ทรยศเราอ่ะคือแบบว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะทำได้เองเว้ยแล้วมิมรู้สึกเลยว่าสองวันที่น้องมาอยู่กับมิมนะความคิด
ใช่ อืม
mindset น้องเปลี่ยนมากเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเป็นคนเอาเอาง่ายๆพูดง่ายๆก็คือน้องแม่งไม่เอาอะไรเลยอ่ะเออคือจะบอกว่าไม่เอาอะไรเลยก็ได้นะเออ
อืม <chuckles>
คือเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ คือเราอ่ะรู้กัน แล้วมิมก็จะเป็นคนยังไง น้องก็จะรู้ น้องเป็นคนยังไง มิมก็จะรู้ ก็กูเป็นพี่น้องกัน กูก็ต้องรู้อยู่แล้วปะ
<chuckles> ใช่
เออก็คือเราเป็นพี่น้องกัน เราก็จะรู้อยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยน้องมาอยู่กับมิมแค่สองวันเนี่ย มิมรู้สึกได้เลยว่าความคิดน้องเปลี่ยนมาก น้องเป็นคนปกติแล้วน้องไม่ใช่ น้องไม่ใช่คนคิดแบบนี้นะ ที่แบบว่ากูทำไม่ได้ กูจะต้องทำให้ได้ กูทำไม่ได้กูจะต้องทำให้ได้
อืม
น้องจะเป็นคนที่แบบว่าพอทำอะไรไม่ได้ครั้งแรกปุ๊บ กูเลิกเลย กูไม่ทำเลย <laughs> กู
มัน
เออ ใช่ไหม
มันมันก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดอะ มันไม่ได้สักที แล้วทำไมเราถึงทำอะไรที่เราทำไม่ได้แล้ว เราจะต้องมานั่งทำมันอยู่อย่างงั้นน่ะ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ มันก็หงุดหงิด แล้วด้วยเราเป็นคนไม่ได้อารมณ์เย็น เราเป็นพวกขี้หงุดหงิด ขี้โมโห แม่งเอ๊ย ไม่ได้สักที แล้วทำไมเราถึงจะต้องทำอยู่อย่างงั้น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เออ กูไม่ทำดีกว่า กูไปทำอย่างอื่นที่กูทำได้ดีกว่า อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น
เออจริงๆน้องแม่งเป็นคนอย่างนี้เว้ย
ใช่
แล้วมิมอะเป็นคนที่คือตัวเราเองแต่ก่อนเราก็ไม่ใช่คนที่ดีนะเว้ย เราก็เป็นคนที่กระเลวกระลาดคนหนึ่ง แล้วทีเนี้ยชีวิตเราเปลี่ยนเว้ย ชีวิตเราอะเปลี่ยนจากระยะเวลาไม่นานเนี้ยประมาณปีนึงเนี่ย ชีวิตมิมอะมันเปลี่ยนเว้ย แล้วทีเนี้ยเรามี mindset ที่อะไรเปลี่ยนไปหลายอย่างอะ แล้วพอเรามาบอกกับน้องอะ น้องมันเริ่มเชื่อเราขึ้น เพราะว่าพอเราเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอะ มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ vibration อะ แรงสั่นสะเทือนรอบข้างอะ มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละ แรงสั่นสะเทือน vibration อะนะคะ
อืม
มันเปลี่ยนอะ แล้วทีเนี้ยคนรอบข้างเราอะที่เขามาอยู่กับเราเขาสัมผัสได้เว้ย แล้วเขาก็เปลี่ยนตามเรา
อืม
มันการเปลี่ยนตัวเองของเราคนนึงอะ มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่ตัวเรานะเว้ย มันเปลี่ยนคนรอบข้างของเรา ยกระดับเขาให้มันดีขึ้น คำว่ายกระดับเนี่ยแม่งโคตรเป็นคีย์แพงนะเว้ย มันจะบอกให้ที่เอ่อแอนโทนีโรบินพูดนะคะ เอ่อที่เขาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจลองไป search หาดูก็ได้นะ เขาพูดถึงคำคำเดียวเนี่ยคำว่ายกระดับชีวิตอะ ยกระดับ mindset ยกระดับสมองเนี่ยมันคือเรื่องจริงเลยนะ ถ้าเรายกระดับความคิดเราอะชีวิตเราแม่งจะเปลี่ยนเว้ย ถ้าคนกำลังคิดอยู่ว่ายกระดับอะไรของมึงเนี่ย
อืม
เออคือจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองกลับไปฟังดีๆในคลิปของมิ้มเนี่ยวนกลับไปฟังก็ได้นะว่าคนเราอะถ้าแม่งคิด down ตั้งแต่แรก ถ้าแม่งคิดลบตั้งแต่แรกอะมันก็จะไม่ถึงจุดจุดหนึ่งอะจุดสูงอะมันก็ยังอยู่จุดเดิม จุดเดิม จุดเดิมซ้ำอยู่อย่างนั้นอะเพราะว่าความคิดแม่งอยู่แค่เนี้ยมันเหมือนหนูที่ตกอยู่ในหลุมอะแล้วแม่งก็วิ่งวนอยู่ในหลุมเว้ยวิ่งวนอยู่ในหลุมแม่งไม่ขึ้นมาสักทีอะแล้วแม่งก็คิดว่าชีวิตเนี้ยแม่งมีอยู่แค่ในหลุมอะแล้วแม่งก็วิ่งวนอยู่ในหลุมอะไรประมาณเนี้ยนะคะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะที่ใครที่กำลังเริ่มต้นหัดสักอยากจะเริ่มหัดสักทุกคนทำได้แน่นอนแค่พยายามนะคะแค่ตั้งใจทำกับมันน้องมิมเนี่ยก็ทำมาสามสี่
อือฮึ อือฮึ
วันจริงๆแล้วคือนางก็ยังทำได้ไม่ได้ดีมากหรอกคือเราก็จะต้องเข้าใจเพราะว่าทำได้ขนาดนี้มันก็โอเคแล้วในในสำหรับเออคนคนนึงที่เขามีความตั้งใจขนาดนี้แต่ถ้าถามว่ามันเก่งสู้กับคนสิบปีได้ไหมที่เขาทำมาสิบปียี่สิบปีมันก็ต้องแน่นอนว่ามันไม่เท่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสักวันนึงเขาก็จะต้องเป็นแบบนั้นให้ได้เพราะว่าเขามีความตั้งใจจริงๆนะคะอ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่ะลาคนดูหน่อย
<chuckles>
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ